สวัสดีครับเพื่อนๆสายบอลทุกท่านนะครับอยู่กับช่องธวัชชัยบอลเต็งกันอีกเหมือนเคยนะครับทาง YouTube วันนี้ก็ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาก่อนอื่นเดี๋ยวมาสรุปแนวทางเมื่อวานก่อนนะครับ ผมให้คู่เอกินะครับ เจอกับ ทอตตูเรยวิกนะครับ คู่นี้ผลออกมาเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับก็โดนไปครึ่งนะครับก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับวันนี้ตามเข้ามานะครับ ในฟุตบอลบุนเดสลีกา สองเยอรมันนะครับคืนนี้ฮัมบูร์กนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางชาเก้ศูนย์สี่นะครับ ในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับเพื่อนๆ มาครับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับ
แบงค์มึงลองเข้าไปถ่ายดิเข้าไปถ่ายให้มันเปิดก่อนนี้
อ่ามา คู่นี้นะครับ เจอกันล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งฮัมบูร์กเปิดบ้านไปเสมอชาเก้ศูนย์สี่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อวันที่สิบเก้านะครับเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสถิติสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับฮัมบูร์ก ชนะไปสามนัดนะครับเสมอสองนัดแพ้ห้านัดนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้กับ กาสโกเรนเจอร์นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ดที่ผ่านมานะครับสถิติสิบนัดหลังสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับ ชาเก้ศูนย์สี่นะครับทำผลงานชนะไปสี่นัดเสมอสามนัดแพ้สามนัดนะครับเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านไปเสมอ เอส ซี ทเวนเต้มาสองประตูต่อสองนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ดที่ผ่านมานะครับอันดับในตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้นะครับชาเก้ศูนย์สี่นะครับตอนนี้ อันดับจ่าฝูงนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับฮัมบูร์กนะครับตอนนี้รั้งอันดับเจ็ดอยู่นะครับ คู่นี้นะครับในความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าฮัมบูร์กนะครับผลงานโดยรวมในช่วง pre-season ที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะลงเล่นสามนัดนะครับในเกมอุ่นเครื่องเป็นการเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนอย่างชาเก้ศูนย์สี่นะครับผลงานโดยรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าชาเก้ทำผลงานได้ ใน pre-season ที่ผ่านมาต้องบอกว่า ยังดูทรงๆอยู่เหมือนกันครับ พอเล่นเกมอุ่นเครื่องไปห้านัดนะครับเป็นการชนะสองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดด้วยกันนะครับเพื่อนๆ เกมนี้ชาเก้เองนะครับต้องบุกมาประเดิมสนามเจอกับทีมเจ้าบ้านถ้าเทียบดูในเรื่องของฟอร์มภาพรวมในช่วง pre-season ที่ผ่านมาดูนะครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างชาเก้นะครับที่ทำผลงานรวมได้ค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับ ดูหน้าแล้วจะมีความพร้อมมากกว่าทำให้เกมนี้ผมเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างชาเก้นะครับน่าจะบุกมาประเดิมสนาม นะครับด้วยการมีแต้มกลับบ้านไปได้ในเกมนี้นะครับผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนๆ ก็สมควรเลือกไปเชียร์ทางชาเก้เหมาะสมกว่านะครับคู่นี้ให้ไปยืนทางชาเก้ศูนย์สี่ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ใครชอบก็ตามเข้ามานะครับใครไม่ชอบก็สวนหรือปล่อยผ่านได้เลยนะครับ อยากได้แนวทางมากกว่าที่ลงไว้หน้าช่องนะครับตามไปเอาได้นะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆตามเข้ากลุ่มมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย อยู่ตรงใต้คลิปนะครับคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ อ่ะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับนะอ่ะ ก่อนจบนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับท็อปวัน เจ็ดแปดเก้า วี ไอ พี นะครับสมัครสมาชิกวันนี้ได้รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆครับสมัครฝากเข้ามา หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อนๆจะได้ชุด ฟุตบอลนะครับเกรดพรีเมียมเลยนะครับสามารถเลือกทีมได้นะครับทีมจากสโมสรชั้นนำของโลกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็ตามเข้ามาเลยนะ แอท ที ซี เจ็ดแปดเก้า นะครับเพื่อนๆมีแอดนำหน้าด้วยฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับผมแล้วเจอกันครับเพื่อน